ก็สวัสดีครับชาวเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงทุนน้อยนะครับผมเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสได้มารีวิวครับผม ที่ผมได้ลง power ที่ผมประกอบขึ้นนะครับ เป็น power รถยนต์นะครับpower รถยนต์ เอามาดันตู้กลางแจ้งครับผม อันนี้คือคลิปที่แล้วนะผมได้ทำการเพิ่ม switching เข้าไปครับ จากปกติผมใช้อยู่ 180 แอมป์ครับ เอา switching ตัวละ 60 แอมป์มาขนานกันครับ ให้มันได้เป็น 180 ตอนนี้ผมก็เพิ่มเป็น 4 ตัวครับ เป็น240 แอมป์ครับผม ตามที่ผมได้ลงคลิปที่แล้วไปครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับผม วันนี้ผมก็เอามาทดสอบก่อนครับก่อนไปงานพรุ่งนี้ครับผม ก็อุปกรณ์ยังระเกะระกะอยู่เลย <laughs> ก็ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ผม ทำขึ้นเองครับผมทำขึ้นเอง เอามาจัดชุดซื้ออุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรครับเนี่ยครับตามนี้ครับถูกๆครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรครับ ตามงบประมาณครับผม ตามงบประมาณของผมที่เราเล่นไหวเนาะเราไม่ได้มีทุนเงินทุนอะไรมากมายครับ คือให้มันใกล้เคียงกับเครื่องเสียง ชุดใหญ่ๆของเขา <laughs> ทำให้มัน เอาที่เราเล่นไหวครับผม เครื่องปรุงผมก็จะประมาณนี้ครับ เป็น mix ก็เป็น mix อนาล็อกธรรมดาครับ อันนี้ตัวละไม่กี่พันเนาะอันนี้ ก็จะมีแค่ power รถยนต์ตัวนี้หนึ่งตัวครับผมที่ผมทำขึ้นเองครับตัวนี้ชุดนี้ทำขึ้นแล้วก็ power ตัวนี้ก็ไม่ต้องมองครับ ขายกันอยู่ ใน Lazada นี่แหละเอา <laughs> ราคาก็ไม่แพงครับผมไม่ ก็มีเอฟเฟกต์ร้องคาราโอเกะอย่างนี้แล้วก็มีปลั๊กไฟก็ ชุด pre ตัวนี้ผมก็ทำขึ้นเองครับ rack ตัวนี้ทำขึ้นนะ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมใช้งานประจำตัวนี้ผมสำรองไว้ครับผมมีปัญหาฉุกเฉินครับก็เลยทำสำรองไว้สองตัวครับ แค่นี้ครับอุปกรณ์ครับผมมีแค่นี้ครับ ชุด rack พวกนี้ก็ทำกันเองครับผม เราไม่ได้เน้นซื้อครับ เน้นทำใช้เองครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับอุปกรณ์ให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับผม อุปกรณ์ผมก็จะประมาณนี้แหละครับผม ก็จะเป็น นี่ครับ power base เนาะpower base เส้นนี้ครับผม คู่นี้ อันนี้ก็จะเป็น 4 channel ที่เป็น ใส่เสียงกลางนะครับผมไปหาเสียงกลางครับผม เดี๋ยวพาไปดูตู้ครับผม ตู้ผมก็ใช้เป็น BV 8ใบนะครับ อันนี้บอกกันนะครับว่าเป็น BV 15 นิ้วนะครับผม อันนี้ก็มุมเดิมเลยที่ผมเคยลงคลิปก่อนๆที่พี่ๆนาเข้าไปชมกันเยอะๆ ขอบคุณมากๆครับผมมุมเดิมเลยนะ เดี๋ยวผมขยิบเข้ามาหน่อยนึงแค่นั้นเอง มุมเดิมเลยที่ผมลง ตอนนั้นมันเป็นแค่ ตู้เบส4ใบเนาะ แล้วก็เสียงกลาง2ใบครับผม ตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่2ปีที่3แล้ว ก็เป็น BV 8ใบแล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางนี่เพิ่งทำเสร็จครับ เมื่อวานนี้เองเป็น6ใบครับตอนนี้ ทุกอย่างผมจะเน้นเป็น <laughs> ทำเองครับผม ตู้ก็ตีเองครับผม เสียงกลางก็ตีเองครับ ก็ดีไซน์แล้วแต่เราชอบเนาะทรงแบบไหนแล้วก็เอาทรงที่มันดูตามสมัยของเขาอะ <laughs> ครับผม ว่าจะทำชุดแขวนซะหน่อยก็ไม่มีเวลาครับกลัวไม่ทันครับ ครับก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ของผมครับ นี่ครับการต่อ นี่ครับก็ ตู้เบสมา เส้นนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ลิงก์เลย8ใบเลยครับอันนี้ฝั่งนี้ก็4ใบลิงก์ไป4ใบ อีกฝั่งนึงก็ลิงก์ไป4ใบครับผม4ใบเสียงกลางก็เป็น4 channel เนาะมา6ใบครับผม ตัวนี้เป็น BV โครงหล่อครับเอ้ยตู้เบสนี่เป็น BV นะครับดอกเป็นดอกโครงหล่อครับที่ผมใช้อยู่เป็น15นิ้วนะครับ บอกกันว่าเป็นดอก15นิ้วครับผม ที่ไม่เล่นเยอะใหญ่พวกนี้เพราะว่าผมเน้นไปไหนมาไหนผมยกคนเดียวครับ
พี่ต้นกันทอสักหนึ่ง
ผมยกคนเดียว เดี๋ยวมีเพลงแทรกเข้ามากลัวมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ที่ผมเล่น15นิ้วก็เวลาไปไหนมาไหนผมยกคนเดียวมันยกไหวครับยกได้ไม่ต้องไปพึ่งลูกน้องครับ <laughs> เสียงกลางผมก็เป็นเสียงกลาง8นิ้วนะครับเป็นเสียงกลาง8นิ้วครับผมใช้เป็น8นิ้ว ก็มีทั้งดอกกลางแจ้งครับผม ดอกกลางแจ้งแล้วก็ดอกรถยนต์ดอกรถยนต์ผมก็เอามา อนุกรมกันให้มันได้เป็น8โอห์มครับอันนี้เองครับ ทำตามงบประมาณของเราครับผม เดี๋ยวก็ พามาลองเทสเสียงให้ฟังดีกว่าครับอุปกรณ์ผมก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผม ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆนะดูเป็นแนวทางครับเผื่อใครที่อยากทำสนใจนะ มีหลายท่านที่บอกคอมเมนต์อยากจะทำบ้างรีวิวให้ชมหน่อยครับผมก็ประมาณนี้ครับระบบของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผม ก็เน้นทำใช้เองครับ เดี๋ยวพามา ฟังเสียงดีกว่า นี่ผมก็เปิดผ่านโทรศัพท์นะครับเปิดผ่านโทรศัพท์ เอาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับผม ให้เพื่อนพี่ๆดูเป็นแนวทางครับผม เสียงกลางก็จะเป็น8นิ้วธรรมดานะครับไม่ใช่8นิ้วโครงหล่อนะครับ เสียงกลางก็ดอกก็ราคาหลักร้อยครับผมก็เล่นตามงบประมาณครับผม เผื่อท่านไหนก็ มีความคิดเหมือนกับผมไงเราเล่นตามงบครับผมเราไม่ได้มีทุนสูงเราเล่นที่เราไหวครับผม เราไม่ได้ไปแข่งกับใครครับเราเอาที่เราเล่นไหวครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ จากที่ผม ได้เพิ่ม switching เนาะ มันดีขึ้นไหมก็ความรู้สึกว่าเบสมันจะแรงขึ้นอยู่นะครับผม ก็มันอัดได้เยอะขึ้นครับ เบสมันจะเป็นลูกกระชับกว่าเดิมครับผมที่ผมเพิ่ม switching เข้าไป ดอก 15 นิ้ว โครงหล่อครับผมใช้ของเป็นโปรพัทนะครับผมใช้ของโปรพัท ตู้ก็เป็นตู้ไม้ particle ครับ 20 มิลครับตีเองครับผมตามสูตรตามYouTube นี่แหละผมก็ดูใน YouTube มานี่แหละแต่ว่าเสียงกลางผมก็ดีไซน์เองครับเสียงกลาง ตามความชอบของผมครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมชุดของผมก็ใช้งบประมาณที่ไม่เยอะครับผม ก็เอาไว้ศึกษาดูเป็นแนวทางเนาะครับผมยังไงก็ ช่วย subscribe ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมยังไงมี อะไรใหม่ๆผมก็จะอัปเดตให้ชมกันครับผมสำหรับพี่ๆนะที่ชอบเครื่องเสียงเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม ชื่นชมชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ครับผมเพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอฝากไว้นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ